สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ ย่าหนิงมาดูบ้านแม่ผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่บ้านนะคะ เป็นไร่สวนภูหลวงของพ่อผู้ใหญ่นะคะ กับแม่ผู้ใหญ่นะคะ มาดูว่าเขาทำอะไรกันนะคะ โอ้โห ทางเละเลย อ้าว ทางลงเละเลยค่ะ อุ๊ย ขี้ตมทั้งนั้นเลย ข่อยสิล้ม อันนี้แหละ จะพลาดล้มนะคะ ตมทั้งนั้นเลยนะคะ ห้องน้ำเข้าได้หรือยังนี่เนาะ โอ้โห โอ้โห ดูสิคะทางเข้า เป็นตมนะคะ เพราะฝนตกทั้งคืนทั้งวันนะคะ นี่ค่ะ อ้าว ทีนี้เราก็ได้ถอดรองเท้านะคะ เพราะสวยแล้ว โอ้โห สวยแล้วได้ถอดรองเท้านะคะ โอ้โห เทแล้วเรียบร้อย สวัสดีจ้า
รถอะไรออกมารถย่าหนิงบอก
รถค่อยนี่แล้ว ค่อยรู้
ย่าหนิงก็มารถอะไรเนาะ
โอ้ย มารถค่อยนี่แล้ว ห้องน้ำเข้าได้แล้วเหรอ
ยังนะคะย่า
ย่าหนิงใส่ชุดลำมาเลย
ยังเลย
เขายังปูกระเบื้องก่อนค่อยเอาหูมาใส่
ย่าหนิงมี
เหรอ โอ้ย
ได้เขาอยากเข้าห้องน้ำบอก
จะไปหาป่านู่นแหละ
แล้วน้ำก็600 ไร่เลย
ใช่ <laughs> ได้เลย <laughs> โอ้ย
มีถังน้ำสำรองด้วยนะคะรองรับฝนลง
พอดีไลฟ์สด พอดี FC บอกให้มาบ้านแม่ผู้ใหญ่
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ มาเป็นกำลังใจแม่ผู้ใหญ่เด้
มาได้ค่ะมาขอบคุณค่ะขอบคุณจ้ะ
อ จ้า โอ้ย แม่ผู้ใหญ่ร้องไห้เขาบอก FC บอกย่า อยู่ในไลฟ์สด ย่าก็เลยรีบมาเลยนะคะ
โอ้ ยเขาโกหกย่าหนิงแล้ว
โอ้โห โอ้ยย่าหนิงถูกโกหกแล้ว
อยากให้ย่าหนิงมาที่นี่
อ๋อ เขาอยากจะให้มาเนาะ เขาเลยโกหกมาเนาะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ย่าหนิงโดนหลอกมาที่นี่
อ๋อ ไม่เป็นไร หลอกก็ถูกหลอกนี่เพราะ
ยอมถูกหลอก
<laughs> ย่างเนื้อเต็มไปหมดแล้วนะคะ
ยอมถูกหลอกใช่ไหม
ถึงจะหลอกก็เต็มใจให้หลอก เพราะว่าดีอาหารนะคะ <laughs> โอ๊ย ทำไมถึงถูกหลอกมาถูกวันจังคะ
ทำไมถูกหลอกดีแท้บัดนี้
ถูกหลอกมาดีแท้ ถูกหลอกมากินเนื้อย่าง
ถูกหลอกมาเจอเนื้อย่างพอดี
เนื้อย่าง
ทำไมถึงบุญปากขนาดนี้เนาะ
กลาง เนื้อย่างกลางเขาเลย
ถือว่าบุญปากนะนี่
นี่
ถูกหลอกมากินเนื้อย่าง
นี่กลับด้านแล้วนะคะนี่ด้านนี้กลับด้านแล้วโอ้โห
ไม่มีที่ไหน เออ มีที่ไหนถูกหลอกมากินเนื้อย่าง <laughs> สุดยอดเลยนะคะ
สารวันนี้ต้องใส่ใหม่นะคะ
<laughs> สุดยอดเลยนะคะ ถูกหลอกมากินเนื้อย่างนี่
หอมแล้วหอมเร็ว
ปิ้นเร็วๆ จะให้มันใหม่เด้อ
ให้มันไหม้ใช่ไหม
นักฝีมือเลยนะคะนี่
สุดอ้าวสุดฝีมือเลยนะคะ
อ้าวฝีมือนะคะ
อยากพรแสวง
อ้าววันนี้ฝนตกลินวันไหนย่างทุกครั้งนะคะ ค่ะ วันนี้ย่างฉลองเทพื้นเสร็จเรียบร้อย โอ้ นี่ค่ะ เทวันเมื่อวานนี้ใช่ไหมนี่
ย่างเนื้อย่างหมู
ค่ะ
จ้า
ทานกันก็เป็น
นี่เทใหม่วัน ที่นี่ค่ะ
เหลืออีกหนึ่งนี้เขาจะไปเอามาใหม่ใช่ไหมนี่
อีกหนึ่งห้องเนาะ
รอปูนเอามาใช่ไหม
ค่ะปูนหมด
อ๋อ
ปูนกลับไปแล้ว
จ้า จ้ารอปูนมาใหม่ อ๋อ
แล้วนะคะ
จ้า โอเคเลยนะคะ
หอมแล้วหอมแล้วนะคะ
อ๋อมะละกอตำมะละกอด้วย
มะละกอด้วยค่ะย่าหนิงเดี๋ยวนะ
จ้า จ้าอุ้ยไม่เป็นไร ถึงจะหลอกก็เต็มใจให้หลอกเพราะว่ามาหลอกมากินมะละกอกับเนื้อย่าง
ย่าหนิงบอกถึงจะหลอกก็เต็มใจให้หลอก
ดีแล้วค่ะย่าหนิงที่มานี่คิดถึงพอดีเลย
เหรอโอ้ยโอเคทำไมถึงเหมาะเจาะกันค่อยก็คิดถึงเจ้า เจ้าก็คิดถึงค่อยทำไมถึงบังเอิญกันขนาดนี้
คิดถึงคิดถึง
ใช่เลยบังเอิญขนาดนี้เลย
คิดหาอยู่ว่าใครเนาะจะมาช่วยทำย่างพอดีหนูนากับคุณ
อ๋อ
เฟื่องมาพอดีเลย
จ้า มาจอบอยู่เอ๊ะลำเสร็จแล้วก็เข้าไปติดต้นกฐินแล้วก็มาจอบแม่ผู้ใหญ่ก่อนมาเห็นอยู่ที่บ้านเนาะอยู่ตรงนี้แน่นอน
จ้าประแดกเด้อมาสังพง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เอาประแดกมาเด้อแซ่บ
เอาปลาแดกมาแซ่บๆมาตำบักฮุงนะคะเดี๋ยวย่าหนิงก็จะไปลอกบักฮุ
เดี๋ยวก็สีขา
งเด้อนี่ไปลอกบักฮุงก่อนเดี๋ยวพอถ่ายคลิปก่อนนะคะแล้วค่อยจะลอกบักฮุงเด้อค่ะนี่ค่ะอ๋อ
โอ้หลอกเหรอนี่
โอ้
มันเฟื่องหลอกแล้ว
เอานั้นลอกเลยบ่
เอานั่นลอกให้ง่ายแล้วถูดๆโลดย่าๆมันบดบ่ฮู้หลายปานนั่นเนาะ
เนาะเอาทูดๆโลดย่าๆมันเบิดบักฮุงหลายพันนะ
นั่นแหละมันมีอันอีกอันหนึ่งที่แบบมันไม่กินเนื้ออย่างนี้นะ
อยู่ที่บ้านแม่ไม่ได้เอามาค่ะสีส้มแบบไม่ได้กินเนื้อแบบ
เออ เหรอ
นั้นที่ง่ายแบบยาวๆดึงๆเลยเนาะ
อ๋อ
อันนี้นะมันกินเนื้อแบบคูด
จ้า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 
เดี๋ยววันหลังเราซื้อถั่วพูมากินเมี่ยงมันเนาะ
ใช่โอ้นี่ก็มะขามเราก็มีอีกแล้วโอ้ยจ้าสิตำ
ตามเมี่ยง ตะไคร้โอ้ย
มาเด้อค่ะมาเด้อกินเนื้อย่างน้ำกันค่ะเป็นเรื่องแซ่บหลายค่ะเอ้า
มะขามจักจากมือเลยไม่ได้ตำนะ วันนี้ต้องตำแน่มะขามนะคะ
เบิดอีกเทื่อนึง
หนูนาถ้ากลับก็เอาอันนี้กลับไปใช้ด้วย
นี่ค่ะ
ตะไคร้บาแพะบาบานเดาหลายคักปฏิ
โอ้ ของค่อยก็จะเอาอยู่หลายคักจ้าจ้าเอาไปปลูกด้วยย่าแม่ผู้ใหญ่
หลายครับแบ่งเอาด้วยย่าหนิงเอากลับไปเลยเพราะว่าตรง ถ้ามันแดดก็จะให้พ่อผู้ช่วยแขนดันออกไปอีก
ก็มารับชมด้วยกันกับช่องกกอกสเตชันนะคะคุณรพินแสน้สุขนะคะคุณรพินแสนสุขมาให้กำลังใจคุณเจ๊อ้วนร่วมกับพี่ต่อนะคะ
โอ จ้าจ้าจ้า อ้าวโอ้โหนู่นก็ไปตึก
มาที่นี่
ยอสะดุ้งแล้วพูน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณ
เฮ้ออันนั้นน่ะ
เขามาตึกสะดุ้งค่ะโอ้สังฟงคนเอารถยนต์เนาะ
ค่ะนะคะคุณปนิสลาหัวใจพลังบวกมาคุณเจ๊อ้วนทำได้แล้วจ้าสู้ต่อจ้า
อ๋อเออ
ว้าเป็นตาแซ่บแต่
นุนา
โอ้ยสิไปจอบเบิ่งตึก
มันเหลืองห้อยๆแท้
แซ่บหลายเด้อบัดนี้หัวหอมหลอกก็ได้เด้อค่ะ
สะดุ้ง เฮ้อเด้แม่อันนั้นบ่เฮ้ยแม่อัน
คุณอ้อยวิวสวยคุณเกสรสมนึกขอบคุณ
บ้านคนบุ่มทั้งหมดค่ะอันนั้น
บ่อ๋อบ้านกบุญ
ค่ะนะจ๊ะมาเด้อค่ะมาเด้อคุณหนูนากับมาค่ะ
โอ้บ้านกบุญก็ไม่เป็นไรถ่ายได้บ้านกบุญเดี๋ยวไปขอถ่ายเขาตึกสะดุ้งนะคะ
ไม่ขอถ่ายก็ได้
เนาะเดี๋ยวไปถ่ายคลิปตึกสะดุ้งเขาไปดู
ไปดูปลาเขาบอก
ย่างเนื้อต่อค่ะย่างเนื้อต่อค่ะ
ปลาเขา จ้าจ้า
โอ้เป็นตาแซ่บเถอะเนาะหนูนา
สุกแล้วนะคะ จ้า
โอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลี
กำลังสิสุกเนาะ
เลือกไม่หอยแหละบัดนี้
นะคะ ค่ะ
ยุบแล้ว
ว้าว
อ้าวคลิปนี้สั้นๆนะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
หอมแซ่บ
หอมเนาะ
สวัสดีค่ะ
ย่านมันใหม่
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะถึงถูกหลอกก็เต็มใจให้หลอกนะคะวันนี้นะคะ
โอเคอยู่เด้ ดีเนาะ
มันแห้งเขาก็พรได้
จบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
จ้า แห้งกับคนได้